สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม อยู่กับผมคือเก่าครับ เอ็มสำมะปี๋นะครับ กะมื้อนี้ก็คือเก่าครับ มาพบพี่ พ้อน้องคือเก่าครับ สำหรับมื้อนี้ครับก็มาทักทายนะครับ มา เว้ามาจานะครับ มีเรื่องมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่าล่ะครับ หลังจากมื้อวานเนาะที่ เว้าเรื่อง หรือมื้อวานหรือมื้อคลิปก่อนๆนะครับ เว้าคลิปเกี่ยวกับลูกอีสานนะครับ ลูกชาวนาไปนะครับ มี feedback มาจาก มี feedback มาจาก เพื่อนๆพี่ๆคนที่ฟังกันนะครับว่า ให้พูดภาษากลางหน่อย พูด ภาษาอีสานบางทีคนที่เป็นภาคกลางภาคเหนือมาเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องว่างั้นเนาะผมก็เลยบอกอ๋อโอเคนะครับ ได้ <laughs> พูดได้ครับพูดภาษากลางพูดได้ครับผม แต่เอ่อ บางทีที่ผมพูดเกี่ยวกับภาษาอีสานคือมันเป็นเหมือนเราพูดภาษาถิ่นเนาะมันก็เลยผมก็เลยอยากจะหยิบยกภาษาถิ่นบ้านเกิดตัวเองขึ้นมาพูดขึ้นมาใช้เป็นภาษาหลักในช่องเนาะแต่ไม่เป็นไรคลิปนี้ผมก็จะเลยมีเรื่องเล่าเนาะ <laughs> เกี่ยวกับการพูดนี่แหละครับ มา เล่าให้ฟังนะครับเออพูดภาษานี่แหละเกี่ยวกับการพูดภาษาอีสานแล้ว อ่าหลายๆคนนะครับที่ ไม่กล้าพูดภาษาอีสาน อ่ะตอนนี้ไม่เท่าไหร่ครับแต่ก่อน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ อ่าสิบกว่าปีที่แล้วเนาะหรือ หรือหรือประมาณนั้น หรือตอนนี้มีอยู่ก็ก็ไม่แน่ใจนะครับ คือคนอีสานส่วนมากนะครับ ไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นคนอีสาน อันนี้อันนี้คือจากแต่ก่อนมันเป็นความคิด มันเหมือนเป็นการปลูกฝังให้กับคนอีสานเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก่อน คือมันเป็นการเหมือนกัน เหมือนเราถูกเหยียดตั้งแต่ เหมือนเป็นการ ถ่ายทอดมารุ่นสู่รุ่นเนาะว่าเวลาเราเข้าไปในกรุงเทพเนี่ย เวลาเราไปพูดภาษาอีสาน มันจะรู้สึกเหมือนตัวเองนี่เป็นตัวตลกหรือกลายเป็นคน กลายเป็นว่าตัวเองนี่โดนด้อยค่าอันนั้น ไอ คนที่มองแล้วด้อยค่าเราก็มีแต่ก็ไม่ไม่มีส่วนไม่เยอะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้คนอีสานหลายๆคน ไม่กล้าที่จะพูดภาษาบ้านเกิดตัวเองเมื่อเมื่อแต่ก่อนนะครับแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่หรือเปล่า คือ เล่าให้ฟังก่อนว่า หลายๆคนเวลาเข้าไปในกรุงเทพเนี่ย จะพยายามอัพตัวเองนะครับอัพเกรดตัวเองด้วยการ พูดภาษากลาง คือพยายามพูดภาษากลาง แล้วบางทีนะครับการเราที่การที่เราพยายาม มันทำให้เราบางที มันมันกลายเป็นไม่เป็นธรรมชาติเนาะเวลาพูดภาษา กลาง มันก็จะติดภาษาบ้านเกิดตัวเองไปด้วย อย่างเช่นเวลาผมพูดนี้เนาะเวลาเราพูดไปเรื่อยๆมันก็จะมีบางคำที่มัน ไม่ค่อยชัด อย่างอย่างพูดไปเรื่อยมันจะมีบางคำที่แบบ หลุดแค่แลดออกมาอย่างนี้นะ <laughs> มันจะโผล่ออกมาบางคำที่เราพูดพูดไปบางทีมันจะเราเราสั่งการไม่ทัน มันจะมีบางคำที่เราพูดออกมาแล้วมันกลายเป็นเราไม่แน่ใจว่าคำนี้มันเป็นภาษาอีสานหรือภาษากลาง อย่างเช่น อย่างเช่นคำว่าอะไร อ่ะ ผมยกเป็นตัวอย่างเหตุการณ์แล้วกันนะครับ ว่าหลายๆคน ส่วนตัวผมเนี่ย ก็มีหลายครั้งเลยนะครับ ที่พูดภาษา พยายามพูดภาษากลาง แต่บางทีมัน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 ไปตกภาษาอีสานนะ ตกลาวบ้างจ้ะเนาะ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ ไปกรุงเทพใหม่ๆ แม่ใช้ให้ไปตลาด ไอเราก็ด้วยความคิดว่าเราเป็นคนกรุงเทพแล้วนะเว้ย เออ เราเป็นคนกรุงเทพแล้วเราต้องพูดภาษากลางปึ๊บ แม่ให้ แม่ใช้ไปซื้อผักติ้ว <laughs> จำได้เหตุการณ์นี้จำได้เลยครับ ไปซื้อผักติ้ว คิดอยู่ในใจนะครับว่า ผักติ้ว ระหว่างการเดินทางไปตลาดเนี่ยเราคิดอยู่แล้วแล้วผักติ้วภาษา <laughs> ภาษาภาคกลางเขาเรียกอะไรคิดไปก็คิดแต่ผักติ้วนึกไม่ออกว่ามันคือผักอะไรเนาะพอไปถึงตลาดเดินไปที่ร้านค้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินไปปุ๊บเราก็ชี้เลยปุ๊บแม่ค้าครับอ่าขอผักติ้วหน่อยครับ <laughs> ผักติ้วอาจารย์เราก็พูดไปแม่ค้าเขาเขาก็มองเขาก็มองเขาเอาผักติ้วเหรอคะแล้วนั่นเขาก็ตอบมางี้นะเขาพูดภาษากลางกลับมาหาเราทั้งทั้งที่แม่ค้าก็เป็นคนอีสานเหมือนกันนี่แหละเขาบอกว่าผักติ้วไม่ใช่ผักติ้วผักติ้วเหรอคะอ๋ออ๋อครับผักติ้วครับแล้วก็เขินทีนี้ตายเลยอายเลยทีนี้ <laughs> เราเรารู้สึกอายเองนะเรารู้สึกเขินเองอันนี้คือคือเป็นการที่เราประมาทแล้วก็เราไม่กล้าพูดภาษาถิ่นตัวเองแล้วก็หลายๆอีกหลายๆเหตุการณ์อย่างเช่นเด็กที่ทำงานสมัยก่อนผมเป็นผู้จัดการร้านพอไปเปิดสาขาใหม่ผมโดนส่งตัวไปประจำสาขาแล้วผมก็เป็นคนไปเลือกลูกน้องไปรับสมัครลูกน้องมาเองแล้วลูกน้องแต่ละคนไม่รู้จักผมแล้วเวลาเข้ามาเขาเขาพยายามพูดภาษากลางกับผมใช่ไหมเพราะเวลาผมพูดสื่อสารกับน้องๆที่มาทำงานผมจะพูดภาษากลางก็พูดแบบนี้เลยครับพูดที่น้องๆเขาก็พูดภาษากลางกับผมนะเขาก็เริ่มหลังจากเราเริ่มทำงานกันผมรับลูกน้องมาสามคนมีผู้หญิงทั้งหมดเลยมีอายุสี่สิบคนหนึ่งอายุสามสิบกว่าคนหนึ่งอายุยี่สิบกว่าคนหนึ่งแล้วน้องอายุยี่สิบกว่าคนนี้ผมจำได้เขาวันนั้นผมพาพาเขาเรียกเก็บกวาดร้านเนาะหรือจัดร้านอย่างเงี้ยจัดร้านจัดร้านผมก็ใช้เขาให้เขาไปทำนู่นทำนี่นะครับใช้เขาทำเอ่อแบบช่วยกันเก็บเอ่อจัดร้านนะครับทีนี้ <laughs> เขา เขาเก็บของเสร็จแล้วก็มันมีกล่องกระดาษใช่ไหมกล่องกระดาษมันก็จะเป็นหลายๆกล่องเขาก็พับพับพับยัดใส่กล่องมา รวมกันมา เขาก็ อุ้มมาแบกมาหนักๆก็ถามว่าผู้จัดการครับผู้จัดการครับเราก็หันว่าไงครับ เราก็หันไปคุยกับน้องเขานะ เอ่อไม่ทราบว่ากะลังนี้เอาไว้ที่ไหนครับ <laughs> กะลัง ผมก็คิดในใจแล้วว่า กะลังอ๋อ แต่ด้วยความเรากลัวน้องเขาเสียหน้าเราก็เลย ไม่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 ได้หัวเราะอย่างนี้นะ เราก็อ๋อ กะลังเหรอเอาไปทางพุ้นเลย <laughs> พูดแบบนี้น้องมันยิ้มแล้วน้องมันคงจะรู้ตัวว่ามันพูดผิดคำว่ากะลังกะลัง ภาษากลางเรียกว่ากล่องนะครับภาษาอีสานเรียกกะลัง ไอเราด้วยความที่เราไม่คิดว่าจะไปพูดแซวน้องเขานะด้วยความเราเราต้องการจะเป็นเป็นพวกเดียวกันกับน้องเขาเราก็เลยพูดกับเขาอย่างนั้น อ๋อกะลังเหรอเอาไปทางพุ้นเลยเราพูดอย่างนี้พูดแซวน้องไม่ได้แซวหรอกก็เหมือนเราพูดให้มันกลายเป็นเรื่องตลกนะ หลังน้องมันพอมันได้ยินแค่นั้นแหละครับมันก็เขินมันก็หัวเราะ แล้วมันก็ถามว่าผู้จัดการเป็นคนอีสานเลยครับโอ้ยกับอีสานแหละน้องหลาสันก็เลยบอกว่าจริง โอ้ยก็ไม่บอกหนูเนาะหนูก็เก่งอยู่ตั้งนานก็หนูว่าจะพูดภาษากลางเลยอะไรประมาณนี้ผมบอกไม่เป็นไรพูดภาษาบ้านเราเลย นะครับ ในหลายเหตุการณ์มันก็จะประมาณนี้ คือ โดยรวมนะครับคนอีสานแต่ก่อนที่ที่ที่ผม เอ่อ สัมผัสได้แล้วก็ที่เราเคยโดนประสบการณ์ตัวจริงเอ่อจริงๆก็คือ เวลาแค่เราบอกว่าเรามาจากอีสานเนี่ยเรารู้สึกเหมือนเราโดนเหยียด แล้วเรากลายเป็นตัวตลก เหตุการณ์หนึ่งที่ผม เจอแล้วผมรู้สึก โกรธแล้วก็ เอ่อ โกรธแล้วก็ไม่พอใจมากๆก็คือตอนไปเรียนปวช ตอนนั้นผมเข้าไป กรุงเทพใหม่ๆเอ้ยไม่ใช่ใหม่ๆหรอก คือไปเรียนปีแรกเลยแต่ก่อนหน้านั้นก็คือไปไปกลับไปกลับอย่างนี้นะ พอได้ไปเรียนปวช ปีแรก เข้าไปโรงเรียนมันก็เป็นมีแต่เด็กกรุงเทพเนาะอยู่ หรืออาจจะมีลูกเออมันก็มีลูกอีสานเราไปปนด้วยนั่นแหละแต่เขาก็ไม่ได้แสดงตัวว่าเป็นคนอีสานไง เราก็เข้าไปปุ๊บแต่เราก็ไม่ได้อะไรไงเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบ เหยียดคนอีสานกันอย่างเงี้ยเราแต่ก่อนเราไม่รู้เราเป็นเด็กอีสานบ้านนอกแบบเข้าไปเลย พอเข้าไปปุ๊บ พอเพื่อนๆในโรงเรียนในห้องที่เราไปเรียนเขารู้ว่าเราเป็นคนอีสานนะ เขาก็จะชอบแซวเฮ้ย แซวว่าเฮ้ยเป็นไงข้าวเหนียวข้าวเหนียว เอ้ยข้าวเหนียวอร่อยไหมวะ ข้าวเหนียวกินกับลาบอร่อยไหมเอ้ยข้าวเหนียวว่าไงเขาเรียกอย่างเงี้ย ไอเราตอนแรกเราไม่รู้เราไม่เข้าใจความหมายนะครับเราไม่เข้าใจความหมายว่าอันนั้นคือการเหยียด แล้วก็อ๋อแล้วก็อร่อยเราก็เหมือนเราตอบไปด้วยความซื่อของเราแล้วก็อ๋ออร่อยอร่อยเอออร่อยเอ้ยอร่อยนะเว้ยแล้วก็พูดภาษากลางกับเขานะเขาก็หัวเราะกันเขาก็หัวเราะขำกันนะเพื่อนผู้ชาย แล้วทีนี้ มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมแบบโกรธมากก็คือ มีไอ้เพื่อนกลุ่มนั้นแหละมันก็จะพูดว่า เขาจะชอบเรียกผมว่าเฮ้ยเซียวเซียวเซียว คำว่าเสี่ยวภาษาอีสานคือเพื่อนรักนะครับ คำว่าเสี่ยว คือเพื่อนรักผมไม่รู้ความหมายของคนภาคกลางมาก่อนว่ามันแปลว่า ไอ้บ้านนอก ไอ้กันดารไอ้หลังเขาเลยมันแปลอย่างนั้นเลยนะครับ เขาเรียกเวลาเขาเรียกผมเฮ้ยเซียวเซียวเนี่ยปุ๊บผมก็เฮ้ยว่าไงว่าไงครับว่าไงเราก็เหมือนเรา เราขานรับ โดยที่เราไม่รู้ความหมายของมันว่าคำว่าเสี่ยว คือคืออะไรแต่ความหมายของคำว่าเสี่ยวของผมคือเฮ้ยเขานับกูเป็นเพื่อนว่ะ เขานับเขานับว่ากูเนี่ยแบบเฮ้ยเป็นเฮ้ยนี่เพิ่งมาเจอกันแล้วก็นับกูเป็นเพื่อนแล้วแบบเพื่อนรักด้วยนะคำว่าเสี่ยว พอเขาเรียกบ่อยๆบ่อยๆเข้า มันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับเป็นเด็กราชบุรี มันเห็นผมแบบ ยิ้มหัวเราะเวลาเพื่อนไอ้ไอ้กลุ่มนั้นเรียกว่าเสี่ยว พวกมันก็หัวเราะชอบใจนะเวลามันเรียกผมเสี่ยวแล้วผมเอ่อยิ้มหัวเราะแล้วไม่เข้าใจความหมายของมัน แล้วไอ้ไอ้เพื่อนไอ้ราชบุรีคนเนี้ย มันชื่อไอ้วาผมจำชื่อได้ไอ้วามันบอกว่า เฮ้ย มึงจะไปหัวเราะมึงจะไปยิ้มทำไมเขาเรียกมึงเสี่ยวนะเขาไม่ได้เรียกมึงเพื่อนนะเว้ย ก็เสี่ยวมันก็คือเพื่อนเราผมยังเถียงเขานะครับว่าเสี่ยวมันคือเพื่อน มันบอก มันไม่ใช่เพื่อนเขาล้อมึงเขาล้อมึงว่ามึงเป็นไอ้บ้านนอก ไอ้กันดารไอ้หลังเขามันแปลอย่างนี้ผมผมแบบ คือตอนนั้นผมแบบหน้าแบบหน้าเจือนไปเลยนะครับแบบเฮ้ย มันไม่ใช่มันไม่ใช่เหมือนวัฒนธรรมที่เราเคยเจอมาอะไรมัน หลังจากนั้นเวลาเขาเรียกผมผมผมไม่ขานแล้วก็ผมรู้สึกไม่พอใจมากๆกับการที่เขามาเหยียด กับการแล้วผมผมแสดงออกด้วยการผมพูดภาษาอีสานเลย ผมไม่พูดภาษากลางกับพวกมันผมพูดภาษาอีสานผมก็เวลามันมันมันคุยกับผมผมก็ตอบภาษาอีสาน แล้วทีนี้มันมีเหตุเหตุการณ์ที่แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มันทำให้ผมวันนั้นผมปี๊แตก ผมจำได้วันนั้นเรียนภาษาอังกฤษคาบภาษาอังกฤษ แล้วเหมือนเขาคุยกันเรื่องภาษาเนาะคุณครูเหมือนสอบถามเรื่องภาษาแล้วมันมีประโยคนึงที่เพื่อนแบบเขาก็พูดถึงว่าภาษาประเทศนั้นภาษาประเทศนี้ แล้ว คุณครูบอกเออมันก็มีประเทศไอ้แค่อย่างประเทศลาวนี่เออเออประเทศสปปลาวนี่เขาเออพูดสื่อสารแบบภาษาเดียวใกล้เคียงกับภาษาบ้านเรา เนาะมันก็เลยสื่อสารกันได้ปุ๊บพอคุณครูพูดอะไรประโยคประมาณนี้นะครับ ไอ้เพื่อนกลุ่มนั้นเฮ้ยเอ็มเฮ้ยภาษาบ้านมึงนี่หว่าพูดให้พูดให้กูฟังเนี่ยพูดว่าไงนะปุ๊บ คำนั้นมันทำให้ผมปี๊ดแตกเลยมันเป็นเหมือนเป็นการเหยียดจนผมแบบรู้สึกว่าผมรับไม่ได้ ผมปี๊ดแตกด้วยการผมลุกขึ้นทุบโต๊ะ ปังแล้ว แล้วก็ตะโกนออกไปใส่พวกมันเลยว่า กูเป็นคนอีสานหนักหัวพองบ่ผมพูดไปเลยนะบอก กูเป็นคนอีสานมันหนักหัวสูหม่องใดแล้วผมตะโกนแล้วแบบผมทุบโต๊ะปังแล้วก็ผม แล้วผมเดินออกจากห้องไปแล้วแบบ ไปยืนทำมิวสิกอยู่นู่นอยู่ไกลๆคนเดียวอันจะเป็นผมจำได้มันจะมีทางขึ้นไปบนอาคารชั้นเจ็ดแล้วผมไปยืนอยู่คนเดียวเพราะว่า ตรงนั้นมันเป็นที่เงียบๆที่ไม่มีใครไงเพราะอยู่ที่อื่นมันมีเด็กเดินแล้วมีนักเรียนเดินไงผมไป ทำใจอยู่คนเดียวผมคือผมรู้สึกว่าผมรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เพื่อนเขาล้อ แล้วก็มีเพื่อนๆ หลังจากวันนั้นนะครับตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าคุณครูหรือเพื่อนในห้องเขาไปพูดอะไรกันแล้วไอ้เพื่อนกลุ่มนั้นมันก็ เหมือนเหมือนเหมือนจะเชิงเชิงมาขอโทษนะครับแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจไว้เราก็นึกว่าไม่ไม่รู้ว่านายจะโกรธนู่นนี่นั่นเราก็เราก็ไม่ได้ไม่ได้เอ่ยปากว่าอะไรนะเราก็แค่เราก็แค่แบบ คิดเก็บเก็บไว้ในใจเออโอเค เราจะได้จำไว้ว่ามันมีคนประเภทนี้อยู่แล้วก็เราจะได้ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งต่อไปเราจะได้รับมือมันได้ อันนี้ก็คือเล่าให้ฟังเนาะเกี่ยวกับเรื่องภาษาบางคนไม่รู้นะครับว่า เอ่อมันมีเหตุคนแบบนี้จริงๆนะครับว่าบางคนที่เขาชอบเหยียดคนอีสานแต่เดี๋ยวนี้น่าจะแทบไม่มีแล้วล่ะครับแต่ก่อนคนอีสานระวังตัวมากนะครับระวังตัว แทบไม่อยากเอ่ยบอกด้วยซ้ำว่าเราเป็นคนอีสาน เราต้องไม่กล้าพูดด้วยซ้ำว่าเรามาจากอีสานเราจะพยายามกลมกลืนให้กลายเป็นคนกรุงเทพโดยการเราทำตัวเหมือนให้เหมือนเขาพูดภาษาให้เหมือนเขาแต่งตัวให้เหมือนเขา เรื่องการแต่งตัวยิ่งหนักครับตอนผมไปอยู่โรงเรียนไปเรียนปวชปีแรกๆผมคิดว่าการแต่งตัวของผมนี่คือแบบเฮ้ยมันเท่สุดๆมันจ๊าบเลยมันมันโอ้ยจ๊าบแค่ผมพูดคำว่าจ๊าบเนี่ยเขาก็หัวเราะแล้วครับ <laughs> ไม่มีจ๊าบเขาเรียกเฟี้ยวนะ รุ่นที่เขาบอกเฮ้ยไม่อะไรจ๊าบก็เฟี้ยวอะไรโอ้โหมาจ๊าบจ๊าบนี่คือมันโอ้โหโบราณมาก แล้วก็ ผมแต่งชุดตอนนั้นผมมันมีการนัดรวมตัวกันนะเพื่อนเขานัด เหมือนนัดไปกินไปเที่ยวกันอย่างนี้นะนัดที่กินวันเกิด เราก็แต่งตัวไปเต็มยศเลยกะว่าไปเฮ้ยกูเท่มากๆเลยว่ะ ด้วยการเราแต่งเสื้อใส่ชุด <laughs> ผมยังจำได้นะผมใส่กางเกงรีวายลงเทียนนะ สมัยก่อนถ้าใครจำได้สมัยก่อนมันจะฮิตมากนะครับกางเกงรีวายหรือริมแดงนะครับริมแดงแล้วลงเทียนให้มันแข็งๆแล้วใส่เหมือน หลุดตูดนิดนึงแล้วโชว์บ็อกเซอร์ <laughs> ผมจำได้มันจะโชว์บ็อกเซอร์นิดนึงแล้วผมใส่เสื้อใครรู้ไหมใส่เสื้อพี่ Retrospect เออครับผมผมใส่ Retrospect ไปเลยชุดลายๆนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่า คนกรุงเทพเด็กกรุงเทพเขามองว่าเป็นคน เป็นคนต่างเขาเรียกกันต่างด้าวอ่ะที่เขาแต่งตัวอย่างนั้นกันอ่ะเออเป็นคน เพื่อนกลุ่มเออกลุ่มใช้แรงงานเพื่อนบ้านเราอ่ะที่เขาแต่งตัวอย่างนั้นเราไม่รู้เราคิดว่าเราแต่งตัวแบบนี้แถวบ้านเรามันโคตรเท่เลย ผมแต่งไปเท่านั้นโอ้โห ไม่อยากจะเพื่อนล้อกัน เราก็เอ้ากูก็แต่งแล้วใส่ Converse ด้วยนะครับ Converse หุ้มข้อ Converse หุ้มข้อนี่คือเราจัดเต็มไปเลยกะว่าไปงานนี้กูต้องได้ ได้เกิดได้แบบออกแสงเพื่อนเข้ากลุ่มเพื่อนได้ แต่เพื่อน ไปเจอกลุ่มเพื่อนเขาแต่งไงครับกางเกงยีนแล้วแบบขาบานๆขาแบบขาบานๆหน่อยนึงตัวใหญ่ๆครับ แล้ว ใส่ลากพื้นแล้วใส่รองเท้าแตะเทวินเสื้อคอปก ไม่งั้นก็เสื้อยืดตัวใหญ่ๆปล่อยเลยแล้วก็เดิน อย่างเงี้ย เดินมาเนี่ย เราเราไปเราแปลกอยู่คนเดียวเราใส่เสื้อพี่เลสโซสเปกไป ใส่เสื้อเออเสื้อแขนยาวแล้วติดกระดุมคอ แล้วใส่เป็นเสื้อลายๆนะครับนั่นแหละ อ๋อเราก็คิดว่าวัฒนธรรมการแต่งตัวมันก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละพื้นที่แต่ละ จังหวัดการแต่งตัวไม่เหมือนกัน แล้วก็ต้องนี่แหละครับก็เลยเก็บประสบการณ์มาเล่าสู่ฟังครับอ่าเล่าสู่กันฟังว่า แต่ก่อนลูกอีสานคนอีสานนี่จะเจอปัญหาเรื่องนี้หลักๆเลยครับโดนโดนล้อโดนเหยียดโดน อะไรโดยที่บางทีเราไม่รู้ตัว นะครับเลยเก็บประสบการณ์มาเล่าให้ฟังครับผมขอบคุณมากๆครับผม